และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะที่เราเนี่ยได้ทำการ unbox มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mikihome คลิปในวันนี้นะคะ เราจะมา Update ต้นไม้นะคะ ที่เราได้มาใหม่ในช่วงนี้นะคะ มีมากมายหลายต้นด้วยกัน ทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ ก็คือไม้ใบ ไม้อวบน้ำนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นไม้ดอกนะคะ มีหลายต้นนะทุกคนไปชมกันเลย เรามาเริ่มที่ไม้ใบก่อนเลยนะคะ ต้นแรกนะคะเป็นต้นที่มีความคล้ายคลึงกับพลูบราซิลมากๆนะคะทุกคนก็คือต้นนี้เลย อันนี้คือ philodendroncreamsplash นะคะ ส่วนที่มีความแตกต่างจากพลูบราซิลเนี่ยก็คือเขาจะมีความแบบมีสีขาวๆเหลืองๆแซมอยู่ค่ะทุกคน ถ้าดูดีๆนะคะ มันจะเหมือนมี 3 สีนะคะใน 1 ใบ ซึ่งมันจะต่างจากพลูบราซิลเนาะที่แบบมี 2 สีนะคะ แต่ถ้าเกิดดูผ่านๆเนี่ยก็คือแบบคล้ายคลึงกันมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเขายาวเรื่อยๆนะคะ เราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ต่อได้แบบพลูเลยต้นพลูเลยนะคะนะก็คืออันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งต้นที่แบบสวยมากๆ เพราะว่าเขาเนี่ยมีความเป็นแบบเฉดเขียวๆเหลืองๆเนาะเราก็เลยเลือกกระถางให้เข้ากับต้นไม้นะคะ อันนี้จะเป็นกระถางเซรามิกนะคะ จากร้าน วูว่านะคะวูว่าเฮาส์นะคะ นี่ เห็นไหมสวยทั้งต้นไม้นะคะ แล้วก็กระถางเลยนะ ไม้ใบอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่เราจะมา Update นะคะก็คือนี่เลย อันนี้นะคะก็คือต้นก้ามปูหลุดนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยต้นก้ามปูหลุดเนี่ยเขามีหลากหลายสายพันธุ์ย่อยใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่าที่เห็นบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นแบบออกแนวแบบใบใหญ่ๆเนาะแล้วก็สีแบบออกม่วงๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ด่างนะคะ เดิมทีต้นนี้เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ต่างประเทศค่ะทุกคนแล้วก็มีการนำเข้ามา ปัจจุบันนะคะก็เห็นได้บ่อยแล้วนะในบ้านเรานะคะ ก็ตาม IG เนี่ยก็มีหลายร้านนะคะ อันนี้จากที่นาราการ์เด้นนะคะ สวยมากๆเลยนะเป็นแบบเหลือบๆชมพูออกม่วงๆนะคะ เป็นก้ามปูหลุดนะคะ วิธีการเลี้ยงก็คือต้นนี้เนี่ยเราไว้ในแบบแสงรำไรนิดนึงนะคะทุกคน สวยมากๆเลย
นี่นะคะเป็นอีกหนึ่ง unbox นะที่เราเนี่ยได้ทำการแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นก้ามกุ้งด่างค่ะจากสวน NPGarden นะคะ สวยมากๆค่ะทุกคนคือเขาแพ็คมาดีมากนะ แต่ว่าเราเนี่ยได้ทำการแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย นี่ก้ามกุ้งด่างนะคะ แบบด่างแบบเทพๆมากเลยนะคะ ทุกคนสวยมากเห็นไหม นะเป็นการแบบ ด่างที่สวยงามมากแล้วก็มีอีกหนึ่งหลอดนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
ต่อมานะคะจะเป็นตระกูลพืชอวบน้ำนะคะ เรามี 2 ต้นนะคะที่จะมา Update 2 ต้นนี้เนี่ยเราซื้อมาจากที่ Cactus Library นะคะ ต้นที่1นะคะคือต้นนี้ อันนี้คือต้นเมโลแคคตัสนะคะ เป็นแบบตระกูลเมโลเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อรายละเอียดด้านล่างนี้เอาไว้ให้นะคะ ต้นนี้เนี่ยที่เราชอบเพราะว่าเขาจะมีความเป็นแบบออกแนวฟ้าฟ้าอมฟ้าฟ้านิดนึงเนาะนะแล้วก็หนามเขาอะมันดูน่ากลัวดีนะคะ มันเหมือนแบบในหนังการ์ตูนคาวบอยนะคะทุกคนเราก็เลยเลือกต้นนี้มา1ต้นนะคะ สวยมากๆเลย ต้นถัดมานะคะ อันนี้เป็นน้องจิ๋วนะคะ แต่ว่าแจ๋วมากๆนะคะ ต้นของเขาเนี่ยมันจะมีดอกที่เป็นแบบม่วงอมชมพูค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะแตกกอออกมาอีกนะคะ นี่อันนี้ก็มี1กอแล้วเห็นไหมเล็กๆที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมีดอกนะคะ เราแอบเห็นตุ่มดอกแล้วตรงนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ได้บานไปแล้วดอกหนึ่งนะคะ เป็นแบบม่วงๆนะคะ สวยดี อันนี้ก็จะมาอีกหนึ่งดอกนะคะ ด้วยความที่เรานะคะยังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญมากนะคะสำหรับพืชตระกูลแคคตัสไม้หนามอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะที่แบบว่าเป็น แฟนตัวยงนะคะของพืชตระกูลนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ เราอะชอบตระกูลที่แบบมีดอกนะคะ มีดอกแล้วก็อันนี้สวยเพราะว่าเขาเป็นสีฟ้านั่นเองนะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะที่เราได้ unbox ออกมา นี่ก็เป็นเหล่าแคคตัสนะคะแบบนิดหน่อยนะที่เราเนี่ยได้มาใหม่นะคะ นี่ต้นนี้สวยมากมีแบบดอกแล้วเห็นไหม แล้วก็จะมีเป็น ต้นนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นขนนกสีเหลือง น่ารักมากนะคะ แล้วก็จะมีแบบโซนพวกนี้นะคะที่เราได้แกะกล่องไปนะคะต้นนี้คือแบบเหมือนสมองเลยอะชอบมาก แล้วก็มีต้นนี้ด้วย ต้นนี้ก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าความหนามของเขาเห็นปะมันจะมีความแบบ สานๆเหมือนตะกร้อนะคะ แล้วก็มีต้นนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นคลื่นสมองนะคะ น่ารักมากๆเลย
สุดท้ายนะคะจะเป็นตระกูลไม้ดอกนะคะ แต่ว่าไม้ดอกในวันนี้เนี่ยไม่ใช่ดอกธรรมดานะคะทุกคนเป็นพืชตระกูลกล้วยไม้นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เราเนี่ยยังไม่เคยมีเลยในบ้านนะคะ ก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าทั้งหมดนี้นะคะที่เราจะมาให้ทุกคนดูเนี่ยเราได้มาจากที่สวน Airorchid นะคะ ที่เราพาทุกคนไปลุยสวนนะคะ ลองไปดูได้นะคะ ในคลิปใหม่ของรายการเรานะคะ รายการลุยสวนนะคะ มาเริ่มที่ต้นแรกเลย ต้นนี้นะคะ อันนี้เป็นสกุลฟาแลนนอปซิสนะคะ สีขาวนะ สวยมากๆ นี่อยู่ในกระถางสีขาวนะคะ ต้นนี้เนี่ยเราเอาปลูกไว้ในห้องเลยค่ะทุกคน แล้วเขาก็ ชอบที่เย็นๆนะ แล้วก็ไม่ได้รดน้ำบ่อยด้วย สวยมากๆ แล้วก็ดอกเขาเนี่ยมีความแบบทนทานมากนะคะ ต้นนี้เนี่ยเราได้มาสักเกือบราวๆ2 เดือนได้แล้วนะคะทุกคน สวยดีเห็นไหม ช่อเขาเป็นแบบยาวๆลงมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือสกุลฟาแลนนอปซิสนะคะ ถัดมานะคะอีกสกุลหนึ่งนะคะ อันนี้คือสกุลหวายนะคะทุกคน เขาจะมีหลากหลายสีมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราได้มาในช่วงแรกนะ มันจะมีความแบบตูมๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาบานหมดแล้วนะ ก็เป็นดอกไม้ที่มีความอดทนนะคะ แล้วก็สวยสีสวยนะคะ นี่เยอะแยะมากนะคะ นอกจาก2สกุลนี้ที่เราได้ให้ทุกคนดูไปนะคะ ยังมีอีกหลากหลายต้นนะคะ ที่เราเนี่ยได้มาจากที่สวน Airorchid นะคะ มีพืชตระกูลแวนด้าด้วยนะคะ เป็นพืชที่มีรากอากาศนะคะ ก็คือปลูกแบบแขวนนะคะ ทีเนี้ยต้นกล้วยไม้เนี่ยเรายังไม่ได้มีประสบการณ์มากเพียงพอนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเลี้ยงดูก่อนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไว้เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันแน่นอนค่ะ และนี่นะคะก็เป็นต้นไม้ทั้งหมดนะคะ ที่เราได้มาในช่วงนี้เลยนะ มีหลากหลายต้นด้วยกันนะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนนะ จะโดนป้ายยานะคะ แล้วก็ไปหาซื้อตามกันนะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย